ร้านนี้เขาจะค่อนข้างที่จะขายทุกอย่างเลยครับ มีครบทุกเมนูเลย ผัดต้มแกงทอดมีครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสูตรของทางร้านด้วย แล้วก็เป็นพวกหมูหมักกุ้งอะไรเงี้ย คือเขาผัดน่ากินมากเลยนะเดี๋ยวใช้มือ โอ้อร่อยอร่อยมาก อันนี้คือแป้งอ่ะ แป้งมีรสชาติเลย ต้องสวัสดีด้วยครับ ARTEAT-EATART นะครับ อย่าลืมกันนะฮะครับผมวันนี้อยู่กับผมกับเปอร์นะครับ วันนี้มีหนึ่งร้านเด็ดนะครับ เห็นเราซื้อหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขามารีวิวกันแล้ว คือไปทางไหนก็จะเจอนะครับ ก็ร้านนี้นะครับมีชื่อร้านว่าแป๊ะค่อมมือเหล็ก ตอนนี้เขามีทั้งหมด 2 รุ่นนะฮะตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ เราได้เห็นแบบว่าเหล่าซื้อเขาแบบรีวิวมาก็คือแบบว่าพี่ไปเห็นแบบเมนูที่มันน่ากิน และบวกกับว่ามีคนแชร์มาเยอะก็เลยมาตามใช่ไหมแล้วตอนนี้คือคนค่อนข้างเยอะแล้วนะเขาบอกว่าขายมาแล้วนะฮะ50 กว่าปีนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2517ทำไมถึงมือเหล็กพอรู้ป่ะ
ที่ผมรู้มาก็เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะแปะแกไม่ใช้นี่เลยใช้มือจับ ใช้มือจับกระทะเลยคือกระทะมันร้อนพี่แล้วเขาไม่ได้มีแบบว่าพลาสติกหุ้มอ่ะเขา
อ๋อก็คือเป็นแบบว่าเป็น signature ในการโชว์ด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะที่เด็ดของทางร้านเราก็ไม่รู้นะว่าเจ๊กคนไหนนะฮะ
ไม่เด็กน่าจะไม่ได้ผัดแล้วนี่น่าจะเป็นลูกแล้ว
อันนี้เป็นลูกเป็นลูกรุ่นลูกก็นี่คือพี่ผู้หญิงนะที่เราโทรมาขอการมาถ่ายตอนแรกเขาบอกว่าเปิด
ใช่ใช่ ใช่
4:30 นแต่จริงผมว่าน่าจะไม่ 4:30 นนะอาจจะแบบมี late หน่อยนะครับประมาณ 5 โมงเพราะว่าพี่เขาก็บอกว่ามาประมาณ 5 โมงนะพอมาถึงอ่ะผัดเลยอยู่หน้าเตาเลย
ตอนที่เรารอถ่ายอยู่แล้วมันมีคนหนึ่งที่มาสั่งเขาบอกว่า5 ดาวแล้วเนี่ย
เต็มร้อย
เต็มพัน
เต็มพันเลยร้านนี้เขาจะค่อนข้างที่จะขายทุกอย่างเลยครับมีครบทุกเมนูเลยผัดต้มแกงทอดมีครบอย่างเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสูตรของทางร้านด้วยเนี่ยผัดซีอิ๊วแล้วก็เป็นพวกหมูหมักกุ้งอะไรเงี้ยคือกุ้งอ่ะเมื่อกี้เห็นคือตัวใหญ่มากแล้วหมูเนี่ยมีแบบแค่มองอ่ะก็คืออยากกินแล้วเพราะว่าพี่เห็นแต่ความชุ่มฉ่ำสีเนื้อก็น่ากินหมูก็น่ากินแบบว่าดูแล้วมันท่าทางมันน่าจะนุ่มก็อย่าลองดูกันนะครับว่ามันจะนุ่มมันจะอร่อยอย่างที่เขารีวิวไหมอย่างที่เราเห็นอย่างนี้ไหมแล้วคือเขาผัดน่ากินมากเลยนะผัดแรงไว้ก่อนอ่ะ ก็มาง่ายๆนะครับวงเวียนใหญ่เข้ามาทางเส้นตลาดพลูนะครับก็คือสังเกตซ้ายมือไว้ร้านจะอยู่แบบนี้เลยถ้าใครไม่สังเกตอาจจะมองข้ามไปได้เลยนะนี่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็เห็นเขาจอดกันก็ข้างทางแต่
เขาบอกตอนดึกอะจอดได้
ว่าตอนนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นที่จอดรถด้วยอ่ะรถใหญ่ผมว่าน่าจะจอดตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยในซอยเข้าไปอ่ะเพราะเห็นรถจอดกันเต็มเลยก็ทั้งหมดก็คือตอนนี้ก็ยังมีโต๊ะอยู่แต่ว่าก็มีเก้าอี้ให้รอก็รอหน่อยแล้วกับข้าวเขาก็ทำค่อนข้างที่จะเร็วอยู่ไม่ได้นานอะไรมากก็เดี๋ยวไปรอดูแล้วรอชิมกันนี่นะฮะถ้ามาถึงแล้วนะครับก็ดูด้านบนไว้ด้วยนะครับสังเกตนิดนึงนะครับเขาจะบอกว่าขอความกรุณาสั่งอาหารให้ครบในครั้งเดียวสั่งเพิ่มท่านอาจรออาหารนานได้คิวนึงก็คือมาถึงก็ต้องสั่งเลยครบๆนะครับไม่งั้นถ้าสั่งใหม่ปุ๊บอะก็ต้องเริ่มใหม่ก็ต้องไปต่อคิวใหม่ไม่ได้แบบว่ามาสั่งปุ๊บแล้วสั่งอีกเนี่ยท่านจะได้เลยนะท่านก็ต้องรอเหมือนกันนะ
เดี๋ยวตอนนี้เรารีบสั่งก่อน
ต้องรีบสั่งก่อนใช่ไหม
เพราะว่าคนเต็มโต๊ะเลย
แล้วพี่เขาเป็นเนื้อปูผัดพริกถั่วแล้วอะไรอีกเวอร์
ลูกชิ้นปลากายผัดชา
อ๋อลูกชิ้น
อันนี้ที่ดูมานะว่าเขาบอกว่า signature ของร้านต้องสั่งแล้วก็เนื้อผัดหน่อไม้
แล้วก็ ลองเพราะว่าเห็นเนื้อกับหมูหมักเขาอะคือน่ากินมากคือแบบมันมีความฉ่ำๆอะที่พี่เห็นนะขายไม่ได้ก่อนต้มยำรวมมิตรเขาบอกว่าที่นี่สดลงคอเมนูเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากเยอะมากอะก็ทั้งหมดก็ประมาณ4หน้าถ้าเป็นกับเนี่ยจะเริ่มต้นที่100 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นราดข้าวเนี่ยจะเริ่มต้นที่60 บาทก็ราคาถ้าเป็นราดข้าวค่อนข้างที่จะดีเลยนะคือมีเกือบทุกอย่างข้าวผัดหมูอาหารตามสั่งนี่มีครบทุกอย่างเขาเป็นกุ้งทอดจะผัดเปรี้ยวหวานกุ้งอยู่อะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้กินนะไอผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยอ่ะพอละ ก็ทั้งหมด5อย่างเราลองกันสัก5เมนูพอนะครับเพราะว่าเรามากัน2คนนะแต่ว่าดูจากที่คนอื่นเราซื้อเขามารีวิวอะที่เนี่ยกับข้าวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้เยอะนะราดข้าวก็พอดีกับราคานะแต่เนี้ยดูรีวิวมาก็เลยพูดให้ฟังก่อนแต่ว่าเรามาดูของจริงด้วยนะเดี๋ยวมาดูของจริงว่ามันจะเหมือนไหมมันจะเหมือนในภาพของคนอื่นเขาไหมแต่ละจานของโต๊ะอื่นนี่เขาค่อนข้างน่ากินนะ
ยังไม่เห็นได้เลยน่ากินเลย
นู่นตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
<laughs> อ๋อข้างหลังอ่ะ โอเคเดี๋ยวนั่งรอก่อน
ครับผมมาแล้วครับ5อย่างนะฮะบอกเลยว่าโคตรนาน <laughs> ต้องบอกนะครับใครที่มาแล้วอ่ะเขาเรียกอย่ารออย่ารอคือมาถึงอ่ะอยากกินอะไรสั่งทีเดียวเลยเพราะว่า
คิดเมนูมาจากบ้าน
ใช่ใช่ใช่คิดเมนูมาจากบ้านเลยเพราะว่าเขาผัดกัน2คนแล้วคนตอนนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะคือมันก็จะอาจจะรอนานนิดนึงนะต้องเข้าใจแม่ค้าด้วยนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าแกทำแบบ2คนแล้วบอกว่าลูกค้ามีสั่งกลับบ้านด้วยนี่มาเลยเราสั่งอะไรมาบ้างเป็นต้มยำรวมมิตรนะต้มยำรวมมิตรแล้วนี่ก็ลูกชิ้นปลากายผัดฉ่าแล้วก็เนี่ยจะเป็นปูผัดถั่ว แล้วนี่กุ้งทอดซอสเปรี้ยวหวาน นี่ก็จะเป็นเราให้เขาผัดมาเป็นแบบกะเพรานะ
กะเพราก็กะเพราหน่อไม้
มาเดี๋ยวเริ่มหมดเลยอันนี้ต้มยำอ่ะตอนแรกมาเขาจะเป็นแบบนมข้นมาเลยนะแต่เขาบอกว่าให้เราคนก่อนแต่ตอนนี้เราถ่ายไปด้วยก็อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ร้อนนะ เมื่อกี้พอตอนยังไม่คนไปข้างล่างมีความเปรี้ยวนะ เจาะไปทางเปรี้ยวๆแบบต้มยำอันนี้ถึงแต่ถ้าร้อนอย่างนี้พี่ว่าดีเลยแบบข้นๆแล้วดูดิดูอันนี้เห็ดอ่ะชอบมาก
เบลเลอร์เลยอ่ะ
ชอบเนาะแล้วดูกุ้งนะครับกุ้งก็ไม่ได้ตัวเล็กนะฮะ นี่ ดูกุ้งคิวนานมากนะครับตอนนี้ใครมาผมว่าบางคนเขาก็ไม่รอแล้วนะ
ใช่
ต้องขอโทษด้วย ไอ้นี่น่าจะเป็นหมูเลยลองหมูหน่อยเซ ครับเสียเราซื้อ หมูโคตรนุ่มแล้วกัดไปอ่ะเข้มข้นจริงๆอันนี้ผมบอกเลยว่าต้องสั่งคือเมื่อกี้กัดไปอ่ะมันเผ็ดนะเผ็ดปุ๊บแม่งหวานกระทงกะทิมาหมดเลยอ่ะแล้วโดนตัวหมูแบบนุ่มๆอ่ะโห โหเฮีย ครบรสครบรสเลย
มีไก่มีกุ้ง3อย่างแล้วก็เห็ด สีต้มยำเขาค่อนข้างดีเลยนะ
สีดีเลยอ่ะขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับไม่ไหว นี่กุ้งโคตรสดกุ้งสดเลยแบบเด้งแบบเนื้อเขาแน่นมากอ่ะกุ้งอ่ะโอ้ทีเด็ดที่โอเวอร์เลยเปิ้ลนี่หน่อไม้
กะเพราเนื้อหน่อไม้นะ
สีแบบว่าเดี๋ยวนะ กลิ่นหน่อไม้ โอ้โหถูกใจอันนี้เนื้อจะเป็นแบบว่าเนื้อหมักเลยคือรสชาติแบบนุ่มปึ๊บแล้วได้รสชาติของเนื้อแล้วก็แซมๆแบบหน่อไม้มานิดนึงนะแล้วหน่อไม้อะเขาไม่ได้ฉุนมากไม่ได้เหม็นเปรี้ยวอ่ะวันนี้บอกเลยว่าเจริญอาหารน่ะค่อนข้างดีครับ ครับเที่ยวซื้อครับ พอโดนตัวกะเพราใบกะเพราอ่ะใบกะเพราเขาดูเหมือนแค่แบบกรอบๆอร่อยดีมาก
เมนูนี้ก็แปลกสำหรับผมนะไม่เคย
อันนี้เหรอ
ใช่
มันจะเป็นเหมือนอะไรผัดพริกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ลองเลยครับลองมาปากก่อนนี่เป็นเนื้อปูใช่ไหมโอ้ยเนื้อปูเขาก็ให้เป็นแบบเนื้อปูเยอะๆเลยนะคือปริมาณเขาไม่ได้น้อยเลยครับในแต่ละจานเนี่ยถ้าเป็นกับอ่ะ นะ นอกตัวก่อนผมเป็นคนกินหวานนะครับแต่ว่าให้หวานเขาหวานแบบว่าหวานแบบแสบคอเพราะว่ามีพริกด้วย
พริกมาตัด
พริกมันตัดเลยแล้วมันก็ที่มันหวานๆนะพี่ว่ามันน่าจะเป็นน้ำตัวน้ำมันอ่ะมีคู่กับข้าวครับ
อาจจะใส่พวกซอสผัด
ดูเนื้อปู ดูเนื้อปูไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับ อ๋อเขามีไอตัวเม็ดพริกไทยด้วยผมว่าร้อน
เพิ่ม texture เพิ่ม texture หน่อย
ถั่วแบบกรอบๆบอกเลยครับใครที่ชอบแบบอาหารตามสั่งหรือว่ากินเป็นกับมากินกับที่บ้านนะที่นี่ก็ควรอร่อย มาอันนี้ก็ signature ของที่ร้าน
เมนูนี้มาดูมาหลายช่องก็คือเขาจะสั่งหมดเลย
สั่งทุกช่องใช่ไหม
ใช่
พี่ว่ารสชาติของที่เนี่ยค่อนข้างที่จะถึงหมดเลยนะแบบว่าไปทางเผ็ดด้วยซ้ำต้องมีผัดชาขิงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกลูกชิ้นเขาตีเองเลยอะที่เนี่ยลูกชิ้นปลา
เออลูกชิ้นมันไม่ร้อนอ่ะ
เพราะว่าเรานานแล้วไง
มันจะออกไปทางเย็นๆนะครับพอโดนตัวลูกชิ้นแล้วมันจะว่าจะออกทางเย็นๆ
เข้าใจได้
แต่ตัวลูกชิ้นเขาแน่นนะส่วนตัวถั่วมันก็อร่อยว่ะมันไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไรอะคาวปลาก็ไม่มีด้วยพอตักกินคู่กับถั่วมันให้ความรู้สึกสดชื่นอ่ะแต่ผมบอกเลยนะเผ็ด <laughs> มาสี่อย่างครับอันนี้อาจจะออกเย็นๆหน่อยนิดนึงผมว่าทุกอย่างถ้ากินร้อนมันค่อนข้างที่จะอร่อยมาก
นี่ขนาดเรากินแบบว่าทิ้งไว้สักพักนะครับเรากินนะ
อันนี้ผมทิ้งไว้สักพักแล้วนะถามว่าน่าเกลียดไหมไม่เพราะว่าด้วยคนมันเยอะเนาะถ้าเรามาปุ๊บแล้วเราได้กินร้อนๆเลยผมว่าทุกอย่างอร่อยหมดสำหรับร้านนี้นะ มาเมนูนี้
อันนี้มันจะเหมือนในนี่เลยนะตอนแรกผมคิดว่าเป็นผัดพริกเผาแต่นี่เป็นเหมือนซอสมะเขือเทศอะเปรี้ยวหวาน
เอากุ้งไปเลยดีครับอันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะฮะ
ตัวเบลเลอร์เลยกุ้งมันก็ใหญ่อยู่นะยิ่งชุบแป้งทอดยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก
ดูครับขอโทษด้วยนะครับถ้าใครเปิดดูตอนคืนนะครับอาจจะยั่วๆหน่อยแต่ผมลงตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มดีกว่า เฮ้ยครับ
นี่แค่ตัวซอสนะครับ
ขออนุญาตใช้มือครับ โอ้โหอร่อยอร่อยมากอันนี้คือแป้งอ่ะแป้งมีรสชาติเลยเหมือนกินพวกไก่ในห้างเลยอ่ะรสชาตินี่ออกเลยเหมือนกินไก่ในห้างอ่ะแล้วคือซอสมะเขือเทศดีมาก อร่อยถูกใจหมดเลยผมบอกเลยสั่งมาได้เลยถ้าเป็นพวกเนื้อนุ่มหมูอ่ะอันนี้ผม confirm เลยว่านุ่มมากอร่อยด้วยรสชาติหมูมีรสชาติเนื้อมีคือมันโดดเด่นอ่ะมันโดดเด่นอ่ะคือกินกับอะไรก็อร่อยแต่ทำเป็นกับข้าวกับแบบไหนผมว่ากินได้หมดยิ่งเจอตัวกุ้งชุบแป้งทอดนะครับตุย อันนี้ขนาดนี้ใหญ่มากครับ
เลอเบลเลอร์นึกว่าน้องไก่
โอ้โหแป้งโคตรกรอบนี่แป้งกรอบมากตอนแรกพี่คิดว่ามันจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานแบบน้ำแฉะๆหน่อยแล้วเราจะแหยงๆไว้ถ้าตอนเด็กๆเราจะไม่ชอบกินผัดเปรี้ยวหวานแต่
<laughs> มันจะเป็นแบบว่าน้ำนองๆ
น้ำนองๆแล้วดูใสๆมันก็เลยตัดไอเนี่ยรสชาติซอสมะเขือเทศออกไปหมดแต่เนี่ยคือแห้งๆ
อันนี้เอาข้นๆเหมือนซอส
เหมือนมักกะโรนีเลย
ซอสมักกะโรนีเราจะเปรียบเหมือนมักกะโรนีเพราะเราชอบกินนะเมนูนี้
เหมือนเลยแป้งเขาดีมากแป้งเขาอร่อยมีรสชาติอร่อยเลย ลองเบอร์ลองมากเลยของ
ครับตัวชิมบ้างขอเปิดด้วยต้มยำก่อนแล้วผมขอคนดีๆเผื่อมะนาวมันยังไม่ทั่ว ต้มยำคือที่ถูกต้องเลยนะจะมีเปรี้ยวขึ้นมาก่อนแล้วก็มีหวานตามเค็มปลายๆต้มยำครบรสมากอันนี้ต้องบอกนะว่าทิ้งไว้สักพักนะครับไม่ร้อนนะอันนี้ไม่ร้อนนะผมบอกเลย แล้วมีเผ็ดด้วยต้มยำร้านนี้นะผมบอกเลยว่าของจริงว่ะ
ต้มยำพูดถึงว่ามันหลายรสชาติไหมมันก็หลายรสชาติเหมือนกันนะอันนี้ก็คือครบรสแบบต้นตำรับไหมหรือว่าบ้านๆไหมมันจะนี่นะ
ใช่ คือต้มยำมันมีหลายสูตรแต่ถ้าถามว่าเป็นรสที่ผมชอบไหมอันนี้คือรสที่ผมชอบก็คือจะมีเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบ แล้วคือปริมาณให้เยอะมากนะมาเมนูนี้คืออ่านคอมเมนต์นะครับในที่คนที่ไปรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าเมนูนี้ต้อง คนลอง ตัวหน่อไม้กลิ่นค่อนข้างอ่อนแล้วมันไม่ได้เปรี้ยวมันจะออกกรึบมากกว่าแล้วตัวน้ำจะมีความเค็มหวานก็เผ็ดตามและที่สำคัญนะเนื้อโคตรนุ่ม
บอกเลยเนื้อร้านนี้ทำกับอะไรก็อร่อย
คือมันชิ้นใหญ่นะครับแต่แบบมันนุ่มมากอ่ะ
อันนี้นุ่มของจริงเลยอ่ะ
อันนี้เราเหมือนสั่งให้ใส่ข้าวใส่พริกเผาผัดด้วย งานก็เลยแบบว่าดูนองๆรสชาติดีมากนะอันนี้เป็นปลากายลูกชิ้นปลากาย ตัวลูกชิ้นอะดีมากแต่มันคือมันโดนลมมันโดนอะไรมันเลยเย็นถ้าเกิดเราออกมาอร่อยเลยแต่เป็นลูกชิ้นที่เนื้อแน่นมากเป็นเนื้อปลาที่แบบแน่นมากคือปกติอะผมจะไม่ชอบกินลูกชิ้นปลาแต่ร้านนี้คือดีมากเนี่ยแล้วกินกับเครื่องเทศนะครบ รสชาติต้องบอกว่าชอบเค็มๆแล้วก็เป็นกลิ่นของ พวกเครื่องผัดฉ่า
ตัวเครื่องเขาที่เขาผัดอร่อยนะครับถ้าแบบว่าเราโดนร้อนๆมันร้อนกันหมดเลยอ่ะพอไอเนี้ยมันจะแบบไปเย็นปุ๊บไอเนี้ยมันร้อนมันก็เลยดูแบบขัดๆนิดนึง
ใช่ นี่เหมือนจะไม่เผ็ดนะก็เผ็ดนะครับค่อนข้างดีเลยมาอันนี้ปู ผัดถั่ว อันนี้เหมือนอะไรวะมันจะเหมือนแบบเมนูนึงอะรสชาตินะมันอารมณ์ยังไงไม่รู้แต่คือ
อันรสชาตินี้พวกเคยกินทุกคนเคยกิน
จะบอกเลยว่ามันอร่อยนะมันจะมี หวานแต่มันไม่หวานโดดนะมีเค็มแล้วก็เผ็ดตาม
มันเป็นพวกผัดพริกปูบางทีก็ใช้เป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
โคตรดีเลยเนื้อปูแบบปูแน่นมากเนื้อปูคือหวานฉ่ำและที่สำคัญนะครับเผ็ดอีกแล้วนะผมบอกเลย
อันนี้ค่อนข้างเครื่องที่จะถึงเลยร้านเขาแรงมากเขาใช้ขิงเนี่ยพริกอย่างเงี้ยก็คือพี่ชอบบรรยากาศร้านนะมันดูเหมือนจะต้องวุ่นวายอ่ะมันก็ทำให้ใจเย็นได้อ่ะ
มาปิดด้วยหวานปิดด้วยหวานขอมือนะครับขอมือมาขอกุ้งก่อน
เป็นไงตัวแป้งเป็นไงแป้งนี่เตะก่อนเลยนะเตะลิ้นก่อนเลยนะแป้ง
มันโดนซอสอะผมคิดว่าแป้งมันน่าจะแบบ
เหี่ยว
แต่นี่คือยังมีความกรอบ
แล้วก็แบบอย่างเงี้ยมันพอดีพอดีไม่ต้องกรอบมากเลย
แล้วก็กินกับผ่านแป้งมาเจอกุ้งอะรสชาติโคตรดีเลย
กุ้งเขาสดเนาะ
แล้วน้ำซอสแบบว่าหวานมีเปรี้ยวแต่ไม่ได้หวานโดดเหมือนเดิม บอกเลยนะเมนูเนี้ยต่างจากที่อื่นค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยไอ้ตัวซอสเห็นไหมมันจะข้น ห้าเมนูที่สั่งมาวันนี้นะครับไม่มีผิดหวังเลย
อร่อยทุกอย่างให้เยอะแต่ต่างหากเดี๋ยวบอกเมนู คือกุ้งมันตัวใหญ่มากเลยนะจานเดียวตอนแรกปัญญาหมูก็กะจะเบิ้ลนะแต่พอเจอตัวกุ้งเนี่ย
ยังไม่ได้กินกลับไง
ชอบแบบเมนูนี้มาต้องสั่งเลยกุ้งซอสผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยอร่อยมากต้องสั่งเขาว่าเป็นกุ้งทอดด้วยนะครับก็ ผมเปิดคลิปเลยแล้วกันนะลูกชิ้นปลากายผัดฉ่าก็จะอยู่ที่150กับ200แล้วก็ต้มยำกุ้งหมูไก่เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่150 200 300อยู่ที่สั่งเนื้อปูผัดพริกถั่วอยู่ที่200 300อันนี้เป็นจานเนื้อปูเขาเยอะผัดเปรี้ยวหวานหมูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งอยู่ที่300 400 500เนื้อหน่อไม้อ่ะพี่ว่าน่าจะรวมอยู่ในพวกหมูเนื้อผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนกะเพราก็อยู่ที่ประมาณ
น่าจะราคาเดียวกัน
ประมาณเดียวกัน150 200 300อะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นกับอะทุกคนอาจจะมองว่ามันค่อนข้างมีราคาแต่ว่าทุกจานที่เราได้มานี่คือวัตถุดิบนี่เต็มจานเลยนะครับเขาเสิร์ฟแบบล้นชามไม่ได้แบบว่าราคาสูงแต่ว่าได้มาหย่อมแมวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะก็คือราคาแบบย่อมเยานะครับถ้าเป็นพวกราดข้าวก็เริ่มต้นที่60 70ถามว่าปกติไหมก็แล้วแต่คนมองอ่ะ
ก็ถ้าราดข้าวปกติถ้าเป็นกับก็พาเพื่อนมา3คนคนละอย่างก็โอเค
ใช่คนละอย่างโอเคผมว่ามันก็ไม่ได้แพงเกินต้องบอกพวกพี่ๆด้วยตอนนี้ข้าวยากหมากแพงนะครับทุกอย่างเนี่ยคือวัตถุดิบมันค่อนข้างที่จะดีมากครับกุ้งตัวใหญ่ๆสดๆของใช้แบบของดีๆราคานี้โอเคครับแต่มากก็อยากชวนให้มากินกันเพราะว่ามันเป็นร้านที่แบบว่าเหล่าซือมาหลายท่านแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยเหมือนกันอร่อยบอกต่อผ่านคือมากลับมาซ้ำได้แน่นอนนะฮะต้องแบบเสื้อเหล่าซือเลยครับใครที่จะมาร้านนี้เปิดทุกวันนะครับบรรยากาศดีสะอาดสะอาดด้วยดีปักหมุดมาได้เลยนะครับร้านแป๊ะค่อมมือเหล็กนะครับก็ตรงมาจากวงเวียนใหญ่จะมาทางตลาดพลู ร้านอยู่ซ้ายมือสังเกตได้เลยต้องสังเกตนะเพราะถ้าไม่สังเกตนี่ก็คืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะมันค่อนข้างกลมกลืนกันไปหมดก็มอเตอร์ไซค์จอดข้างทางได้ที่ผมเห็นนะเพราะว่าผมก็จอดแต่ว่าถ้ารถใหญ่ผมคิดว่าน่าจะมีที่จอดแล้วก็เดินมานิดเดียวเองครับนิดเดียวจริงๆยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART เป็นกำลังใจให้ผมกับเปอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนหรือว่าร้านไม่ต้องดังก็ได้เอาแบบร้านที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าพี่ๆคิดว่ามันอร่อยอ่ะแล้วควรมาชิมอ่ะพวกพี่ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะหรือใครเคยมากินร้านนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ครับถ้าวันนี้ผมผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้มีความรู้แน่นอะไรขนาดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องแล้วกันนะครับที่จะแนะนำด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆแล้วขอตัวไปก่อนดีกว่านะฮะผมกับเบอร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ